สวัสดีครับ ท่านผู้ชม ที่รับชมทางช่อง YouTube คลิปนี้พบกับผมเจษฎา คำหอมชาวนาจากสกลนครอีกครั้งครับ ก็ได้นำเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆมาฝาก เพื่อนๆอีกเช่นเคย คลิปนี้ก็ จะนำเสนอเพื่อนๆเกี่ยวกับ เรื่องการ ใส่ใบ ตัดเหล็กใบเจียเหล็ก สำหรับลูกหมู หรือไฟเบอร์ตัวเล็กเราแหละครับ ก็ไปชมกันเลยครับ ครับ การใส่ใบตัดไม่ว่าจะเป็นใบตัดสแตนเลส ตัวบางๆนี่ครับ ใบตัดสแตนเลส หรือใบเจียบาง หรือ จะเป็นใบเจียหนา ช่างหรือหลายๆคนยังเข้าใจผิดกันเยอะอยู่ครับ วิธีใส่ที่ถูกต้องที่สุด ที่ทางโรงงานเขาทำมาเนี่ยครับ อันดับแรกมาสังเกตดูจาก ใบเจียก่อน อันนี้ ที่เขาทำ มาเนี่ยเขาบังคับให้เราใส่ด้านนี้นะครับไม่ว่ายี่ห้ออะไร เขาจะทำมาเหมือนกันก็คือ เขาจะให้เอาด้านที่เป็นหลุมเนี่ยขึ้นข้างบน ทีนี้ มันมีข้อน่าสังเกตอยู่ก็คือ ไม่ว่ายี่ห้ออะไรนะครับ มันจะมีวงแหวนสังกะสีตรงนี้ อยู่ตรงกลาง แล้ว สังเกตดูเขาจะทำ งุ้มลงไปในร่องเนี้ย ไอ้ตรงนี้แหละครับที่เขาจะใช้เป็นแกนในการยึดแผ่นตัวนี้ คือเวลาเรา ประกอบเข้ากับลูกหมูเสร็จ เราจะเอาไอ้ตัวแหวนตัวนี้ของเราเนี่ย หมุนล็อกเข้าไปไอ้ตัวนี้นะครับจะช่วยเป็น ตัวประคองไม่ให้ไอ้ตัวนี้มันขันอัดลงไปเยอะเกินไป เพราะ เนี่ยสังเกตดูว่าเขาจะทำงุ้มลงไป จน มาถึงเกือบอีกฝั่งหนึ่งครับเสมอเลย เพราะ เวลาเราขันอัดลงไปเนี่ยไอ้ตัวนี้จะช่วยในการค้ำยันไว้ไม่ให้ไอ้ตัวนี้ ลงไปมากเกินไปเพราะถ้าลงไปมากเกินไป ไอ้ตรงนี้เป็นเนื้อที่มันประสานกันด้วยได้ ผมไม่รู้ว่าได้อะไรไนลอนหรือเปล่าไม่รู้ แต่ถ้าไม่มีตัวนี้ปุ๊บมันจะถูกตัวนี้อัดลงไปง่ายแล้วก็แตกง่าย ตัวนี้เขาทำมาเพื่อป้องกันการแตก เนี่ยครับประโยชน์ของไอ้แหวนวงแหวนตรงกลางที่เขาทำมา แล้วก็เห็นไหมที่เขาทำเป็นหลุมๆไว้ ไอ้ตัวเนี้ยเขาทำเพื่อยึด แผ่นเหล็กตัวนี้แผ่นสังกะสีตัวเนี้ยกับเนื้อไอ้นี่ เพื่อให้มันไม่หลุดง่ายๆเพราะถ้าไม่ทำเป็นร่องไว้มันก็ พอใช้ไปสักพักไอ้ตัวนี้ เนื้อมันหลุดโอกาสที่ไอ้ตัวนี้จะแตกจะหลุดมันก็ง่ายอีกเขาก็เลยทำตัวนี้มาไว้ ทีนี้ มาดู ใบตัดสแตนเลส ใบบางๆเนี่ยครับ อันนี้ ปกติแล้วทางโรงงานเขาทำมาสมัยก่อนเนี่ยเขาจะทำมาให้ ใช้ตัดสแตนเลส <coughs> ขออภัยครับ แต่ปัจจุบันนี้ก็คือ ช่าง ส่วนมากนิยมเอามาตัดเหล็กเพราะมันตัดง่าย แต่ความอันตรายมันก็มีอยู่ครับ แล้วทีนี้วกกลับมาพูดถึงวิธีการใส่ ใบบางๆนี้ก็เหมือนกันครับเขาก็จะทำเนี่ยไอ้วงแหวนตรงเนี้ยมาเพื่อประคองใบนี้แหละ เพราะเวลาเราหมุนอัดลงไปเนี่ยถ้ามันไม่มีวงแหวนตัวเนี้ยเนื้อไอ้ตรงนี้ก็จะแตก เนี่ย มันจะแตกง่าย พูด คือเวลาเราตัดไปนี่ถ้ามันสะดุดนิดนึงปุ๊บนี่เนื้อตัวนี้จะหลุดร่อนออกเลยก็เป็นอันตรายกับเราได้เขาก็เลยทำวงแหวนตัวนี้มา จะสังเกตเนี่ยเหมือนกันครับเขาก็จะทำเป็นรูๆไว้เพื่อให้เนื้อของแผ่นเนี่ยมันซึมเข้ามาตรงนี้ เพื่อที่จะช่วยในการฉุดรั้งนั่นแหละ <coughs> วิธีใส่ที่ถูกต้องก็คือต้องหันแหวนตัวนี้ขึ้นมาด้านบน แล้วทีนี้หลายๆคนบอกให้เอาหันโลโก้นี่เข้าไปไอ้โลโก้อย่าไปมองมันมากให้มองที่วงแหวน เนี่ยบางยี่ห้อ นี่เห็นไหมโลโก้เขาก็ทำอยู่ด้านหลัง ก็ถูกที่ต้องหันโลโก้ลง แต่ตัวเนี้ยโลโก้มันอยู่ด้านหน้า ทีนี้เห็นไหมครับวงแหวนกับโลโก้อยู่คนละด้านเพราะฉะนั้นอย่าไปดูโลโก้ ก็คือเหตุผลของการทำโลโก้นี่หลายๆโรงงานเขาก็ ต้องการโชว์สินค้าของเขา ความเป็นจริงแล้วมันต้องหันออกอย่างเงี้ยมันถูก ถ้าหันอยู่ด้านหลังอย่างนี้ สมมุติลูกหมูที่ก็คือมันต้องมีที่ครอบใบตรงเนี้ย ถ้าเราหันลงมันก็จะไปอยู่ข้างใน อันนั้นหมายถึงว่าโรงงานนั้นคิดผิด เพราะถ้าหันเนี่ยหันโลโก้เข้าไปอยู่ด้านใน การที่จะคนจะมองเห็นสินค้า ก็ไม่มีนั่นคือการตลาดแย่ นิดนึงครับแม้แต่ตัวอย่างนี้ครับ แผ่นตัดที่มี <coughs> โทษทีครับ ที่มียางรองอย่างเงี้ย ที่เขาทำยางรองมาเพื่อที่เวลา ลูกหมูบางยี่ห้อก็คือ มันขันลงได้ไม่สุด เขาก็เลยทำแหวนรองมาให้ นี่กระดาษรองตัวนี้ อยู่ข้างใต้กระดาษรองตัวนี้มันก็มีนี่ครับเห็นไหมวงแหวน ที่ช่วยประคองไม่ให้เราขันอัดจนเนื้อตัวนี้แตก มันก็ยังนี่เขาก็จะทำงอ งุ้มลงมาแล้วก็ มาถึงอีกด้านหนึ่ง เพื่อที่จะค้ำไว้ไม่ให้เราขันอัดจนแผ่นแตก เนี่ยครับเขาจะทำงุ้มลงไป เพื่อช่วยประคองแผ่นพูดง่ายๆสรุปแล้วก็ หลายๆคน ที่ยังเข้าใจผิดอยู่ แต่ไม่ใช่ว่าด้านนี้มันใส่ไม่ได้ก็ใส่ได้เหมือนกันแต่มันไม่ถูกต้อง แต่ตรงด้านนี้ครับ เวลาใส่แผ่น ก็คือหันด้านที่บนวงแหวนขึ้นมาแค่นั้นแหละครับ ก็ คลิปนี้ ก็คง มีเท่านี้ก่อนครับก็คือแนะนำวิธีการใส่ใบให้ถูกต้อง หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างนะครับ ถ้าชอบก็กด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปอื่นๆต่อไปอีกนะครับ ส่วนคลิปนี้ก็สวัสดีครับ